BEM และ BTS สอง บริษัทในตลาดหุ้นที่ได้รับสัมปทานระบบขนส่งมวลชน แม้จะเห็นภาพการฟื้นตัวภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ยังมีแรงกดดันจากประเด็นข้อพิพาทที่ยังไม่จบ เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันว่าประเด็นข้อพิพาทต่างๆเป็นความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน และมีทางออกอย่างไรและนอกเหนือจากข้อพิพาทที่เป็นความเสี่ยงแล้ว ยังมีโอกาสอะไรบ้างที่จะทำให้ BEM กับ BTS ยังน่าเข้าไปลงทุนหรือไม่วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง BEM กับ BTS ทำธุรกิจคล้ายกันคือรับงานสัมปทานให้กับบริการขนส่งมวลชน โดย BEM นั้นมีรายได้หลักมาจากการให้บริการทางด่วน ส่วน BTS มีรายได้หลักจากการให้บริการรถไฟฟ้าราคาหุ้น BEM และ BTS แกว่งตัวไซด์เวย์วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Work from Home และลดหรืองดจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวของฝูงชน จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อจำนวนผู้ใช้บริการทางด่วนและรถไฟฟ้า ส่งผลให้ราคาหุ้นของทั้ง BEM และ BTS ทรุดหนักในช่วงแรกของการแพร่ระบาด แต่ภายหลังการฟื้นตัวราคาหุ้นยังคงออกอาการไซด์เวย์วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลดำเนินงานของ BEM จากปกติมีกำไรในระดับ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์ พันลบ ลดลงมาเหลือเพียง หนึ่งพัน ลบเท่านั้นในปี หกสี่ ส่วน BTS จะเห็นว่ากำไรค่อนข้างผันผวน ปีไหนมีกำไรพิเศษกำไรสุทธิก็จะพุ่งขึ้น เช่นงบปี หกสาม มีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ของกองทุน BTS จี ไอ เอฟ กว่า สองพัน ลบและส่วนแบ่งกำไรการขาย U-City จากการขายหมอชิดแลนด์ หนึ่งจุดหนึ่ง พันลบ กำไรสุทธิจึงทะลุ แปดพัน ลบ แต่หากตัดรายได้เหล่านี้ออกไปกำไรปกติจะเหลือราว สี่จุดเจ็ด พันลบ แนวโน้มกำไร BEM และ BTS ฟื้นตัวภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า กว่า สอง ปีที่ผ่านมา วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดกระแสการลดการเดินทางและการทำงานที่บ้านแทนซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้ง BEM และ BTS โดยตรง แต่หากล่าสุดแรงกดดันโควิด สิบเก้า เริ่มผ่อนคลาย ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ส่งผลดีต่อ BEM และ BTS ทำให้แนวโน้มกำไรปีนี้จะฟื้นตัวและดีขึ้นต่อเนื่องไปอีก สอง ปีข้างหน้า คือปี หกหก และ หกเจ็ดส่วน BTS ที่เห็นประมาณกำไรรายได้ปีนี้ติดลบเป็นเพราะปีก่อนมีกำไรพิเศษ แต่จริงๆแล้ว กำไรปกติมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการปิดเมือง โอกาสและความเสี่ยงของ BEM ก่อนหน้านี้การประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกที่ BEM หมายมั่นปั้นมือมานาน หากไม่เจอกับโลกเรื้อนก็ควรจะประมูลเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว ล่าสุดความคืบหน้ามีกำหนดเงื่อนไขและการประมูลรอบใหม่ซึ่ง BEM เป็นตัวเต็งที่จะชนะการประมูล โอกาสและความเสี่ยงของ บี ที เอส เจอปัญหาที่ใหญ่กว่าคือความพยายามต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว เส้นหลัก เส้นสุขุมวิทและสีลมได้เจรจาเรื่องหนี้สินกับกทม ซึ่งณขณะนี้กทมก็ให้การสนับสนุนด้วยวิธีการต่ออายุสัมปทาน สามสิบ ปี เพื่อแลกกับหนี้ก้อนใหญ่ แต่ติดปัญหาในขั้นตอนเข้าครม.เลยเป็นเหตุยังไม่ได้ต่อสัญญาของสัมปทานกรณีข้อพิพาทรถไฟฟ้าสายสีเขียวล่าสุดการมาของผู้ว่ากทมคนใหม่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ถูกมองว่าบดบังโอกาสในการขยายสัมปทานแต่บริษัทออกมาระบุว่าพร้อมหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันกับผู้ว่าคนใหม่ส่วนการโอนสัมปทานกลับไปที่รอพมสามารถทำได้แต่ต้องผ่านมติครม.และพิจารณาอย่างถี่ถ้วนความคิดเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ เอ Concession ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อทั้ง BEM และ BTS โดย BEM ให้ราคาเป้าหมายที่ เก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ส่วน BTS ให้ที่ สิบบาทแปดสิบ สตางค์ แม้ธุรกิจหลักมีแนวโน้มฟื้นตัวชัดเจนจากธีมเปิดเมืองแต่ด้วยปัญหาข้อพิพาทและเซนติเมนต์เชิงลบยังเป็นแรงกดดันโดยเฉพาะ BTS ที่ดูเหมือนจะสาหัสกว่า BEM ดังนั้นสำหรับนักลงทุนใน BEM กับ BTS คงต้องพิจารณาให้ดีว่าแรงกดดันจากข้อพิพาทกับโอกาสจากธีมเปิดเมืองปัจจัยไหนจะส่งผลกระทบยังราคาหุ้นมากกว่ากัน